พอดีถนนตรงนี้เละนิดนึงครับ ก็เลยไม่ อยากเอารถเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปดูข้าวปุ้นนิดนึงครับ เดี๋ยวไปดูเจ้าข้าวปุ้นนิดนึง ผืนนี้เป็นนาตีนบ้านนะครับ บ้านเราเอิ้นว่านาตีนบ้านครับ อยู่ใกล้เฮือนนะครับ นี่ฮะ นี่คือคอกวัวนะครับ เจ้าตัวนี้น่าจะเป็นบุญรอดหรือเปล่าเนี่ยแม่นบ่ แม่นบ่รอด น่าจะเป็นเจ้าบุญรอดนะครับ เจ้าข้าวปุ้นน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ฮะ นี่แม่เขาครับ เอาลูกเดียวเว้ย ลูกเดียววะ เอา ก็เพิ่งคลอดเมื่อวานครับ ก็อาจจะยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เอ๊ะ ได้วะ ได้วะ โอ้ อุ้ยไผว่าบ่งามเนาะแข้งขาใหญ่ปานนี้แล้วนี่ แม่นว่าข้าวปุ้น อุ้ยพุ่นนะครับ ตัวแม่ นะครับ ออกแดงดำนะครับ ก็ แม่เขาสีนี่นะครับเนาะ ก็ไม่รู้จะว่าไงครับ ลูกก็ต้องมาอย่างนี้นะครับ โอ้ย สวยครับสวยสวยสวยใครว่าไม่สวยนะครับ เฮ้ยก็งามแล้วเนาะนี่โอ้ยงาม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 นี่ครับ เห็นไหมกินได้เองเลยนะครับ ต้องขออนุญาตใช้มุมกล้องนี้นะครับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น โอ้ขอบตาดำขนตายาวครับ เบิ้งครับ เบิ้งคอเท้านะครับ เบิ้งหางนะครับโอ้ หางด่างนะครับ มามาลงมามาปุ้นมา เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วหาพ่อเร็ว เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว หาพ่อเร็ว แม่ ไม่ได้มีอาการห่วงลูกเท่าไหร่นะครับ นะครับมา ก็ทักทายนะครับเขาทักทายนะครับ วัวตัวนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็กนะครับเนี่ยตั้งแต่ น่าจะคลอดกับผมนะครับน่าจะคลอดกับผม นะ ก็หลังๆก็ให้พี่ๆน้องๆญาติๆเอามาเลี้ยงนะครับ จำไม่ได้แล้วว่าตั้งชื่อไว้อะไรนะ เจ้าน้ำค้างหรือเปล่าน้ำค้าง น้ำค้าง ไม่ใช่ครับเพราะน้ำฝนน่าจะ ตายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูเขากินนมนะครับ ดูกินนมได้เองนะครับเนี่ย เจ้าข้าวปุ้นกินนมได้เองนะครับเนี่ย สุดยอด สุดยอดข้าวปุ้นซ้ำอีกกระใหญ่ละตัว โอเคเลยโอเคเลยซ้ำอีกกระใหญ่แล้ว สุดยอดแล้วลูก ดูการกินนมของเจ้าข้าวปุ้นนะครับ เจ้าหลานชายนะครับ วันนี้ตั้งใจมาดูเจ้าข้าวปุ้นนะครับ มาให้กำลังใจน้าสาว ที่ทำคลอดนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจลูกหลาน ที่เลี้ยงดูเขานะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในคอกวัวนะครับ ก็ดูเอาแล้วกันครับว่ามีกี่ตัวเนาะ ตัวไหนชื่ออะไรบ้างผมก็จำไม่ได้หรอกครับเนี่ย น้องๆกับน้าเป็นคนเลี้ยงนะครับ ก็ดูแลกันไปนะครับ แค่เห็นเขามีอายุได้2 วันแล้วก็ กินนมเองได้แบบนี้ก็เชื่อว่าเขาจะเจริญเติบโต อย่างมีความสุขนะครับ เห็นแข้งขา เห็นหางนะครับเห็นหัว ก็รู้ว่าเขาต้องสวยงามแน่นอนครับ แล้วเจอกับข้าวปุ้นในอีก1 ปีหรือ2 ปีข้างหน้าครับ นี่ก็เป็นหญ้า ที่หลานๆเกี่ยวตัดมาดูแลวัวนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นฟางข้าว ที่เก็บไว้นะครับน่าจะ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวปีหน้าพอดีครับ เอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ แข็งแรงนะครับแล้วก็ เจริญก้าวหน้าครับ ขอบคุณคือกันเด้อลูกเด้อขอบคุณกับแข็งแรง เติบโตเจริญก้าวหน้า สวัสดีครับ